สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ พบกันอีกครั้งกับรู้จักคำนำเรื่องของบทเรียนบทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียน นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหา เราต้องมาทำความรู้จักกับคำใหม่ในบทเรียนก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง เรามารู้จักคำใหม่ในบทเรียนกันนะคะลูกๆ จากกิจกรรมรู้จักคำนำเรื่อง คุณครูจะพานักเรียนสะกดก่อนนะลูกนะ หนูฟังคุณครูสะกด หนูสะกดตามคุณครู หลังจากนั้นนักเรียนก็ฝึกสะกดด้วยตนเอง เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ เข้า ขอ เอา เขา ไม้โท เข้า นักเรียนสะกดตามคุณครูนะลูกนะ ขอ เอา เขา ไม้โท เข้า นักเรียนฝึกสะกดด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ขอเอาเขา ไม้โทเข้า หิ้ว หอ อิ วอ หิว ไม้โท หิ้ว นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูเลยค่ะ หอ อิ วอ หิว ไม้โท หิ้ว นักเรียนฝึกสะกดด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก หออิวอหิว ไม้โทหิ้ว เก่งมากค่ะ เรียน รอ เอีย นอ เรียน นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูนะคะ รอ เอีย นอ เรียน นักเรียนฝึกสะกดด้วยตัวเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก รอเอียนอเรียน ฝึกบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้อ่านได้คล่องไงคะคำต่อไปเลยลูกคำว่า ปิ่นโต นักเรียนฟังคุณครูสะกดก่อนนะคะ ปอ อิ นอ ปิน ไม้เอก ปิ่น ตอ โอ โต นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูนะคะ ปอ อิ นอ ปิน ไม้เอกปิ่น ตอ โอ โต นักเรียนฝึกสะกดด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก ฝึกสะกดบ่อยๆนะคะ คนเก่งของคุณครู คำต่อไปนะคะนักเรียน คำว่า กระเป๋า กรออะกระ ปอ เอา เปา ไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า หนูสะกดตามคุณครูนะลูกนะ กรออะกระ ปอ เอา เปา ไม้จัตวา เป๋า กระเป๋า หนูฝึกสะกดด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก กระเป๋า ท่านผู้ปกครองคะสำหรับพยางค์คำว่ากระนะคะ ถ้าลูกๆของท่านอ่านได้คล่องแล้วนะคะ ลองฝึกเขาออกเสียงว่า กรออะกระนะคะ เพราะว่ากอไก่กับรอเรือเป็นพยัญชนะควบ เราต้องอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ ลองฝึกสะกดว่า กรออะกระ ปอเอาเปา ไม้จัตวาเป๋า ลองฝึกดูนะคะคำต่อไปเลยค่ะนักเรียนคำว่า โรงเรียน นักเรียนฟังคุณครูสะกดให้ฟังก่อนนะคะ รอ โอ งอ โรง รอ เอีย นอ เรียน โรงเรียน นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูค่ะ รอ โอ งอ โรง รอ เอีย นอ เรียน โรง เรียน นักเรียนฝึกสะกดด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก โรงเรียน คำต่อไปนะคะคำว่า หน้า หอนำนอเป็นหนอ หนออาหนา ไม้โทหน้า นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูค่ะ หอนำนอเป็นหนอ หนออาหนา ไม้โทหน้า นักเรียนฝึกสะกดได้เองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก หอนำนอเป็นหนอ หนออาหนา ไม้โทหน้า คำต่อไปนะลูกนะ คำว่า หนังสือ นักเรียนฟังคุณครูสะกดก่อนนะคะ หอนำนอเป็นหนอ หนออะงอหนัง สออือสือ นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูค่ะ หอนำนอเป็นหนอ หนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ นักเรียนฝึกสะกดด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก หอนำนอเป็นหนอ หนออะงอหนัง สออือสือ เก่งมากๆเลยนักเรียนของคุณครู คำต่อไปค่ะ คำว่า โบกมือ นักเรียนฟังคุณครูสะกดก่อนนะลูกนะ บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูค่ะ บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ นักเรียนฝึกสะกดด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ ต่อไปนะลูกนะ คำเหล่านี้สี่คำนี้นะลูกนะ เราจะมาฝึกอ่านเป็นคำ แต่ก่อนที่เราจะมาฝึกอ่านเป็นคำ คุณครูจะพานักเรียนฝึกสะกดก่อนนะลูกนะ เมื่อนักเรียนสะกดได้แล้ว นักเรียนต้องฝึกอ่านเป็นคำให้คล่องนะลูกนะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปเริ่มฝึกสะกดคำคำแรกกันได้เลยค่ะ คำว่าต่อ ตออตอ ไม้เอกต่อ นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูนะลูกนะ ตออตอ ไม้เอกต่อ หนูฝึกสะกดด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก ตออตอ ไม้เอกต่อ คำต่อไปคำว่า น้อย นออยอนอย ไม้โทน้อย นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูนะลูกนะ นอ อยอนอย ไม้โทน้อย นักเรียนฝึกสะกดด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก มองเห็นตัวอะไรก็เปล่งเสียงตัวนั้นออกมานะคะ เวลาสะกด นอ อย นอย ไม้โทน้อย เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ ส่งเสียง สอโอะงอสง ไม้เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูค่ะ สอโอะงอสง ไม้เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง นักเรียนฝึกสะกดด้วยตนเองเลยลูก เก่งมากเลยค่ะ ส่งเสียง ต่อไปนะลูก คำว่า เอิร์กเอิร์ก นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะลูกนะ อเออกอเออ ไม้ตรีเอิร์ก อเออกอเออ ไม้ตรีเอิร์ก เอิร์กเอิร์ก นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูนะคะ อเออกอเออ ไม้ตรีเอิร์ก อเออกอเออ ไม้ตรีเอิร์ก เอิร์กเอิร์ก นักเรียนลองฝึกสะกดด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก อเออกอเอิก ไม้ตรีเอิร์ก เอิร์กเอิร์ก หนูสะกดได้แล้วใช่ไหมคะลูก เรามาฝึกอ่านเป็นคำกันนะคะ ถ้าคำไหนที่นักเรียนยังอ่านไม่ได้ คุณครูอนุญาตให้นักเรียนสะกดได้ในใจนะลูกนะ ถ้าสะกดได้แล้วก็ออกเสียงเป็นคำออกมาได้เลยค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มอ่านคำแรกกันได้เลยค่ะ ต่อ น้อย ส่งเสียง เอิร์กเอิร์ก หนูอ่านตามคุณครูนะลูกนะ ต่อ น้อย ส่งเสียง เอิร์กเอิร์ก หนูลองฝึกอ่านด้วยตนเองสิคะ เก่งมากเลยลูก ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ หนูจะได้อ่านได้เก่งนะลูกนะ ทั้งอ่านแบบสะกด ทั้งอ่านเป็นคำ เมื่อหนูอ่านได้คล่องแล้ว พอเจอคำศัพท์พวกนี้ในเนื้อเรื่องในบทเรียน นักเรียนก็จะอ่านได้อย่างมีอรรถรสได้อ่านได้อย่างมีความสุข เข้าใจเนื้อเรื่องได้เป็นอย่างดีเลยลูก หลังจากที่เราฝึกอ่านสะกด อ่านเป็นคำแล้วนะคะ เรามารู้จักความหมายของคำศัพท์ในรู้จักคำนำเรื่องกันนะลูกนะ เรามารู้จักความหมายของคำแรกกันเลยนะลูกนะ คือคำว่าเข้า เข้าเป็นคำกริยานะลูกนะ หมายถึงเคลื่อนไปข้างใน หรือทำให้เคลื่อนไปข้างในนั่นเองนะคะ เช่น นักเรียนเดินเข้าห้องเรียน นักเรียนวิ่งเข้าห้องเรียน เด็กๆ คะ ดันโต๊ะเข้ามุมห้องหน่อยค่ะ นี่คือความหมายของคำว่าเข้านะลูกนะคำต่อไปค่ะคำว่า หิ้ว หิ้วเป็นคำกริยาเหมือนกันค่ะ หิ้วหมายถึงจับ หรือถือส่วนบน แล้วปล่อยให้ส่วนอื่นห้อยลงมานะคะ เช่น นักเรียนหิ้วกระเป๋า ใบโบกหิ้วปิ่นโต แบบนี้เป็นต้นนะลูกนะคำว่าเรียน เรียนเป็นคำกริยาเหมือนกันนะคะนักเรียน หมายถึงการศึกษาเพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ หรือความชำนาญ เช่น นักเรียนเรียนหนังสือ นักเรียนเรียนสะกดคำจากคุณครูแต๋ม อย่างนี้เป็นต้นนะลูกนะคำต่อไปค่ะคำว่า ปิ่นโต ปิ่นโตเป็นคำนามนะลูกนะ หมายถึงภาชนะใส่อาหาร ซ้อนกันเป็นชั้นๆ มีหูร้อยสำหรับหิ้ว เรียกว่า ขาปิ่นโต เราเรียกปิ่นโตเป็นเถานะลูกนะ เช่น หนูเอากับข้าวมาส่งคุณยาย ใส่ปิ่นโตหนึ่งเถา แบบนี้เป็นต้นนะลูกนะคำต่อไปค่ะคำว่า กระเป๋า กระเป๋าเป็นคำนามนะลูกนะ หมายถึงสิ่งที่ทำคล้ายถุง อาจจะทำด้วยผ้าด้วยหนัง หรือพลาสติก หรือวัสดุธรรมชาติอื่นๆก็ได้นะคะสำหรับใส่เสื้อผ้า ใส่สิ่งของเงินทอง แต่ในรูปนี้กระเป๋าใบนี้หมายถึง กระเป๋านักเรียน เอาไว้ใส่หนังสือเรียน ใส่สมุด ดินสอ อุปกรณ์การเรียนสำหรับมาโรงเรียนนะคะคำต่อไปค่ะคำว่า โรงเรียน โรงเรียนเป็นคำนามนะลูกนะ หมายถึง สถานศึกษาเล่าเรียนในระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษา เราเรียกว่าโรงเรียน ส่วนการเรียนระดับอื่น เราไม่เรียกโรงเรียนนะลูกนะ เช่น โรงเรียนบ้านศรีวิชัย คือโรงเรียนของพวกเรานั่นเองใช่ไหมคะ คำต่อไปนะลูกนะ คือคำว่าหน้า หนูลองเอามือจับหน้าของหนูดูสิลูก นี่แหละคือหน้า หน้าเป็นคำนามนะคะ หมายถึงใบหน้า หรือส่วนด้านหน้าของศีรษะ ตั้งแต่หน้าผากจรดคาง เราเรียกส่วนนี้ว่าหน้านะลูกนะคำต่อไปนะลูกนะ คือคำว่า หนังสือ หนังสือเป็นคำนาม หมายถึงเครื่องหมายใช้เขียนแทนเสียง หรือคำพูด ลายลักษณ์อักษร ตัวอักษร เช่น หนังสือเรียนภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่1หนังสือวรรณคดีลำนำ อย่างนี้เป็นต้นนะลูกนะคำต่อไปค่ะคำว่าโบกมือ นักเรียนยกมือขึ้นสิลูก แล้วแกว่งมือไปมานะคะ นี่คือคำว่า โบกมือ โบกมือเป็นคำกริยาค่ะลูก หมายถึง แกว่งมือไปมาเป็นสัญญาณ เช่น นักเรียนโบกมือทักทายเพื่อน หนูลองทำมือโบกมือทักทายเพื่อนๆดูสิลูก เก่งมากเลยค่ะ นี่คือคำว่าโบกมือนะคะคำต่อไปค่ะ คือคำว่า ต่อคำนี้นักเรียนเห็นสัญลักษณ์ เป็นตัวทึบๆแบบนี้แสดงว่าเราต้องฝึกอ่านเป็นคำใช่ไหมคะคำว่าต่อ เป็นคำวิเศษนะลูกนะ หมายถึง ถัดไป สืบไป ติดต่อกันไป เช่น ภูผาเดินทางต่อไปเพื่อไปโรงเรียน อย่างนี้เป็นต้นนะลูกนะ ต่อไปคือคำว่า น้อยนะลูกนะ น้อยเป็นคำวิเศษ มีความหมายว่าไม่มาก ไม่หนาแน่น ในที่นี้หมายถึงไม่มากนั่นเอง เช่น ใบโบกใบบัวเป็นช้างน้อย เพราะว่าใบโบกใบบัวเป็นยังไงลูก อายุยังน้อยนั่นเอง ใช่ไหมคะ หรือพวกเราคือเด็กน้อย ก็คือเด็กที่อายุนิดเดียว อายุยังไม่มากใช่ไหมคะคำต่อไปค่ะคำว่า ส่งเสียง ส่งเสียงเป็นคำกริยานะลูกนะ หมายถึงพูด หรือร้องเสียงดัง หรือแผดเสียง เช่น ใบโบกใบบัว ส่งเสียงร้อง เอิกเอิกแอกแอกอย่างนี้เป็นต้นนะลูกนะ คำสุดท้ายค่ะคำว่า เอิร์กเอิร์ก เอิร์กเอิร์กเป็นเสียงร้องของใบโบกนะคะ ใบโบกส่งเสียงร้อง เอิร์กเอิร์ก แล้วใบบัวล่ะลูก ใบบัวส่งเสียงร้องยังไงคะ ใบบัวส่งเสียงร้อง แอ๊กแอ๊ก เก่งมากเลยค่ะ ใบโบกร้องเอิร์กเอิร์กใบบัวร้องแอ๊กแอ๊กนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นักเรียนฝึกอ่าน ฝึกสะกดได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ ถ้ายังไม่คล่องก็ไม่เป็นไรลูก นักเรียนฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะเก่งเองนะคะ นอกจากจะฝึกแล้วนะคะ ฝึกอ่านแล้วนักเรียนจะต้องฝึกเขียนด้วยนะลูกนะ โดยคัดคำใหม่เหล่านี้ ลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะลูกนะ ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ ให้คำศัพท์เหล่านี้มันผ่านตา นักเรียนก็จะจำคำศัพท์ อ่านคำศัพท์ได้เร็วขึ้นนะลูกนะ อย่าลืมฝึกนะคะ สำหรับการเรียนในคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ แต่ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะลูกนะ ว่าจะต้องฝึกอ่านบ่อยๆ แล้วก็ฝึกเขียนด้วยนะคะ เราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ในกิจกรรมการอ่านเนื้อเรื่องของบทเรียนบทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้นะลูกนะ สวัสดีค่ะโบกมือบ๊ายบายด้วยนะลูกนะ